ดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของได้
สวัสดี FC ครับ ตอนนี้แมงกะบี้มาซื้อดอกกุหลาบให้กับน้องต้นข้าวเอ้ FC ฝากซื้ออีก 2 ดอก แมงกะบี้ซื้อ 6 ดอก ซื้อเลย โอเค กุหลาบกุหลาบนี่นะครับ 140ได้กี่ดอก
ไม่ต้องทำอะไรเพื่อฉัน ให้เธอ
ได้แปดไหม ได้กี่ดอก
ก็พอ ไม่เคยคาดหวังหรือตั้งใจรอ
ดอกละยี่ ฮะ
ไม่เคยจะขอถ้าเธอไม่
เท่าไหร่ 120 140 โอเค
ร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทราย ฉันคงจะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสาให้รอยที่สายที่สวยดังเดิมแค่ปล่อยใจหัวใจของเธอได้ไหมให้ฉันได้ทำเพื่อ แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจไม่มี ไม่สั่นรักปากดาว
เรียบร้อยทุกคน น้องต้นข้าวได้ดอกกุหลาบจากแมงแล้ว